ทำไมถึงนั่งยิ้มไม่ยอมหุบแบบนั้นล่ะ
<laughs> ก็เพราะว่า พอคิดว่าคุณฮิโนะยอมเข้าเรียนตามปกติแล้วก็รู้สึกดีใจขึ้นมานะคะ
แล้วก็แบบว่านะ วันนี้ฉันอุตส่าห์เข้าเรียนทั้งทีเลยอยากได้อะไรเป็นของรางวัลหน่อยนะ
ได้ค่ะ เพราะวันนี้ฉันอารมณ์ดีสุดๆเลยล่ะ แล้วรางวัลที่อยากได้เนี่ยคืออะไรเหรอคะ
ฉันขอดู ของโคกุมะหน่อยสิ
เอ๊ะ ไม่เอาค่ะ น่าจะตายของแบบนั้นน่ะ
ถ้าเอาให้ดูแล้วก็พรุ่งนี้ฉันจะมาเข้าเรียนด้วยนะ
เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าหลังเลิกเรียนพรุ่งนี้ว่างแล้วก็ คุณฮิโนะ ขอโทษที่ให้คอยนะคะ
งั้นก็ขอดูเลยได้หรือเปล่านะ
คือว่ายังไงก็ต้องดูให้ได้เลยเหรอคะ
ก็สัญญาไว้แล้วไม่ใช่หรอ
ค่ะ
เป็นไรไปน่ะ ถ้าไม่เปิดออกมาฉันก็มองไม่เห็นนะสิ ถ้าโคกุมะทำให้ไม่ได้แล้วก็ฉันก็จะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันจะเป็นคนเปิดเองค่ะ อย่าจ้องมันมากนักสิคะ
ทำไมล่ะ ก็ดูเล็กน่ารักดีนี่นะ แถมยังสีแดงอ่อนๆแบบนี้ ดูสวยดีออก
คือว่า พอหรือยังคะ
ทำไมล่ะ ฉันยังไม่เห็นด้านในๆเลยนะ
ก็ด้านในนั้นมัน เดี๋ยวก่อนสิคะ
เป็นอะไรไป ถ้าเอามือปิดไว้แบบนั้นแล้วก็ฉันก็มองไม่เห็นนะสิ
ก็ตรงนั้นน่ะมัน
สัญญากันไว้แล้วไม่ใช่หรอว่าจะให้ดูเต็มที่เลยนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณฮิโนะ
อ๋อ เปียกไปหมดเลยนี่นะ
อย่าพูดแบบนั้นออกมาสิคะ
เปิดให้ดูมากกว่านี้อีกสิ
คุณฮิโนะมากกว่านี้มันไม่ได้แล้วค่ะ น่าอายที่สุดเลยค่ะ
ของโคตรดีเลยล่ะ อัลบั้มของโคกุมะเนี่ย
<laughs> พวกนายน่ะคิดลึกกันอยู่สินะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์และกดติดตามให้ผู้แปลด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมโหลดเว็บ gamma เพื่อเข้าไปดูผลงานของผู้วาดด้วยนะ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สุดท้ายนี้ก็กดติดตามเราด้วยนะ